สวัสดีครับ BC Studio นะครับหรือบอลเป้าบินนะครับผมก็วันนี้นะครับก็จะมา รีวิวตัว Shock Tom นะครับ Chalk Toam V10 ตัวนี้นะครับก็ มีคนขอเข้ามานะครับว่า Shock Tom นะครับดียังไงนะครับผมงั้นเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ นี่นะครับเป็น Shock Tom นะครับที่ผมใช้อยู่นะครับอันนี้เป็น Shock Toam V10 นะครับผมตัวนี้เป็นตัวรุ่น V10 แล้วนะครับก็V10 เนี่ยเป็นรุ่นล่าสุดของทางทอมนะครับตัวนี้ เกาะหัวคิวได้ดีช็อคมันเกาะดีมากนะครับอันนี้ผม confirm ได้เลยนะครับยี่ห้อตัวนี้ดีมาก ช็อคเกาะดีนะครับแล้วก็เกาะนานนะครับตัวนี้ แป๊กน้อยแป๊กยากนะครับแล้วก็ระยะการใช้งานของตัวช็อคเนี่ยนะครับอยู่ได้นานมากนะครับผม เดี๋ยวผมจะเทียบอีกตัวหนึ่งให้ดูนะครับ ตัวนี้เป็น Triangle Pro นะครับเป็นยอดนิยมเหมือนกันนะครับอันนี้คือระยะเวลาที่ใช้นะครับต่างกันแค่เดือนเดียวนะครับผมตัวนี้ผมใช้ก่อนเดือนหนึ่งนะครับอย่างที่เห็นนะครับคือตัวนี้ มันไม่ได้แน่นนะครับเท่ากับตัวทอมนะครับ แบบนี้นะครับงั้นเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่า2ตัวนี้นะครับมัน ต่างกันยังไงนะครับทำไมตัวนี้ถึงราคาค่อนข้างสูงนะครับแล้วตัวนี้ราคาอยู่ที่150 บาทเองนะครับไปดูกันเลยครับเดี๋ยวก่อนอื่นนะครับผมจะแทงเป็นTriangle Pro ก่อนนะครับว่า Triangle Pro แทงแล้วนะครับบนสักหลาดเนี่ยจะมีคราบชอล์กหรือเปล่านะครับ นะครับ แทงไปแล้วนะครับจะเห็นนะครับว่าตัว Triangle Pro นะครับจะมีรอยชอล์กอยู่ตรงนี้นะครับ บริเวณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะวงให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ จะมีคราบชอล์กนะครับเลอะที่ผ้าสักหลาดนะครับเดี๋ยวไปลองของทอมบ้างนะครับว่าจะมีคราบเลอะที่สักหลาดแบบนี้หรือเปล่านะครับ เมื่อสักครู่นะครับจะเป็นตัวของ Triangle Pro นะครับ ทีนี้ จะมาเป็นของ Shock Tom ดูบ้างนะครับว่า จะมีรอยนะครับบนสักหลาดเหมือน Triangle Pro ไหมอันนี้เป็นของ Triangle Pro นะครับ นะครับ เดี๋ยวผม มาแป๊บหนึ่ง นะครับ เห็นไหมครับว่า ของทอม นะครับจะน้อยมากเลยนะครับผมของทอมเนี่ย แทบจะไม่เลอะสักหลาดให้เห็นชัดเจนนะครับแต่ของ Triangle Pro นะครับเห็นชัดเจนมากนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ กระเถิบเข้าไปนิดหนึ่ง นะครับ โอเค สองตัวนี้นะครับ จะเป็นรอยต่างกันมากนะครับเพราะว่าทอมเนี่ย ผงมันจะค่อนข้างละเอียดนะครับค่อนข้างละเอียดแล้วมันไม่ค่อย ติดที่ผ้าสักหลาดเท่าไหร่นะครับจะติดที่หัวคิวเลยนะครับเดี๋ยวผมจะ สาธิตวิธีเทสให้ดู นะครับคร่าวๆนะครับเดี๋ยวผมขอเช็ดมือให้สะอาดก่อนนะครับ นี่นะครับมือไม่มีคราบชอล์กเลยนะครับมา ผมจะขอเริ่มที่ตัว Tom V10 นะครับ Tom V10 เดี๋ยวจะให้ดูความละเอียดของ ผงนะครับตัวนี้ นี่นะครับผงชอล์กทอมนะครับ แล้วเดี๋ยวผมเอาอีกนิ้วหนึ่งนะครับเป็น Tangle Pro นะครับ ป้าย นะครับ แล้วเดี๋ยวผมลองทำความสะอาดนิ้วดูนะครับลองเช็ดนะครับโดยใช้นิ้วเนี่ยปัดออกเฉยๆนะครับดูว่า ชอล์ก2ตัวนี้นะครับ ตัวไหนเช็ดออกได้ง่ายกว่านะครับอันนี้ดูความละเอียดนะครับ อันนี้ผมจะเช็ดตัวชอล์กทอมออกก่อนนะครับ2ครั้งนะครับ2ครั้งชอล์กทอม นะครับไม่เหลือตรงนิ้วแล้วนะครับอันนี้จะเป็นTangle Pro นะครับเช็ด1 2นะครับเห็นไหมครับว่ามันยังเหลือคราบอยู่เล็กน้อยนะครับ นี่นะครับจากที่มันสะอาดนะครับก็จะเป็น คราบดำๆเกาะ นะครับ อันนี้คือไม่มีคราบนะครับ นะครับทำไมผมถึงเช็คอย่างนี้นะครับก็ผมจะให้ดูนะครับความละเอียดของเนื้อชอล์กนะครับทั้ง2ตัวนะครับตัวนี้นะครับละเอียดกว่าถึงได้เช็ดออกง่ายกว่านะครับตัวนี้ มัน ความละเอียดมันน้อยกว่านะครับเลยเช็ดออกได้ยากกว่าแล้วถามว่าตัวไหนดีนะครับเดี๋ยวผมขอสลับมุมกล้องแป๊บหนึ่ง นะครับที่ผมเทสไปเมื่อสักครู่นะครับโดยการใช้นิ้วเนี่ยผมจะให้ดูเรื่องความละเอียดของตัวชอล์กนะครับว่าตัวไหนละเอียดนะครับแล้วตัวไหนที่ หนาหน่อยหรือเรียกว่าหยาบนะครับ ผมจะพูดข้อดีของแต่ละตัวก่อนนะครับข้อดีของชอล์กทอมนะครับคือเกาะนะครับการเกาะติดมันง่ายนะครับแล้วก็ ทำความสะอาดก็ง่ายนะครับไม่เป็น ทำให้หัวคิวนะครับมันไม่เป็นชั้นหรือทำให้มันไม่ทำให้ลื่นนั่นเองนะครับ ส่วนตัว ชอล์ก Triangle นะครับอย่างแรกเลยข้อดีมันคือราคาถูกนะครับอย่างที่2เลยนะครับก็คือ ชอล์กเนี่ยมันมีประสิทธิภาพตรงที่มันเกาะติดหัวคิวได้ดี นะครับ ทีนี้มาเป็นที่ข้อเสียกันบ้างนะครับข้อเสียของทอมเนี่ยคือราคานะครับราคามัน750 บาทนะครับซึ่งชอล์กเนี่ย มีราคาค่อนข้างสูงนะครับค่อนข้างสูงแต่แลกกันมาด้วยที่1นะครับเราแทงแล้วมันไม่แป๊กง่าย2นะครับ ตัวชอล์กเนี่ยมันไม่ไปติดลูกขาวนะครับมันไม่ไปติดลูกขาวนั่นหมายความว่า มันทำให้คลิกยากนะครับหรือทำให้ไม่คลิกเลยนะครับในเวลาที่เราเข้าเบรกนะครับถ้าชอล์กมันติดลูกเนี่ยเวลาแทงออกไปนะครับ มันไปคลิกเมื่อไหร่โอกาสที่แทงไม่ลงมันมีสูงนะครับหรือมันจะเลี้ยวออกไปทางซ้ายหรือทางขวาเนี่ยมันทำให้เราแทงไม่ลงนะครับอันนั้นมันก็คือการพลาดโอกาสนั่นเองนะครับส่วนชอล์กทอโทษครับชอล์ก Triangle Pro นะครับข้อเสียมันเลยนะครับคือ ติดลูกง่ายมากนะครับคือตัวชอล์กเนี่ยมันติดลูกขาวง่ายนะครับมันต้องคอยปัดเช็ดออกเรื่อยๆนะครับ กรณีเหมือนที่ผมพูดไปเมื่อกี้เลยนะครับคือมันทำให้คลิกง่ายนะครับข้อเสียอย่างที่2คือหัวคิวนะครับชอล์กตัว Triangle Pro เนี่ยมันเป็น ความละเอียดเนี่ยมันค่อนข้างหยาบนะครับมันทำให้ติดหัวคิวเนี่ยง่ายก็จริงนะครับแต่ว่ามันติดเป็นก้อนซึ่งพอ ใช้ไปนานๆนะครับโอกาสที่หัวคิวจะลื่นเนี่ยมันมีนะครับต้องคอยเอากระดาษทรายเนี่ยมาปัดออกเล็กน้อยนะครับหรือปัดออกปัดตัวชอล์กออกแต่กลับกันนะครับไอตัวที่เราปัดออกเนี่ย ตัวหัวคิวเนี่ยครับมันจะทำให้เล็กลงไปเรื่อยๆซึ่งเราต้องเปลี่ยนหัวคิวบ่อยมากกว่าเดิมนะครับหรือระยะการใช้งานของหัวคิวเนี่ยมันน้อยลงนั่นเองนะครับ ข้อเสียของตัว Triangle Pro เนี่ย หลักๆเลยนะครับก็คือเรื่องคลิกกับเรื่องหัวคิวนะครับ ทีนี้นะครับมาเทียบตรงราคากันบ้างนะครับราคาตัวทอม750 บาทนะครับ1ก้อนเนี่ยมันใช้ได้อยู่ประมาณปีหนึ่งนะครับเฉลี่ยที่ผมเห็นมาเลยนะครับปีหนึ่งที่คนเขาใช้กันนะครับตกเดือนละไม่ถึง100นะครับสำหรับตัวทอมนะครับซึ่งถ้าเทียบกับ Triangle Pro นะครับ Triangle Pro เนี่ย ก้อนหนึ่งนะครับที่ เฉลี่ยนะครับประมาณ 4 เดือนนะครับ 4-5 เดือนเลยด้วยซ้ำนะครับ มูลค่านะครับถ้าเอาราคาปัจจุบันตอนนี้นะครับราคามันปรับขึ้นจะอยู่ที่ 170-180 บาทนะครับ ถ้าตกนะครับใช้ Chalk Triangle Pro เนี่ยอยู่ประมาณ 4 เดือนนะครับ4 เดือนนะ ก็4 32 ปีหนึ่งนะครับเราใช้ 3 ก้อนนะครับ3 ก้อนเนี่ยมันก็ ตกอยู่ประมาณ500 กว่าบาทนะครับ ประมาณนั้นนะครับ500 กว่าบาทซึ่งถูกกว่า ทอมอยู่200นะครับ ราคาเนี่ย ตัวเนี้ยที่แตกต่างกันชัดเจนนะครับแต่ว่า หัวคิวนะครับตัวเนี้ยมันจะไปโดนตรงที่เราเปลี่ยนหัวคิวบ่อยกว่าเดิมนิดหน่อยนะครับมันไม่ได้บ่อยถึงขั้นว่าอาจจะปกติใช้หัวคิวอยู่ประมาณ4 เดือนนะครับแล้วพอใช้ Chalk Triangle Pro นะครับจะ3 เดือนเปลี่ยนทีอันนี้ไม่ใช่นะครับแต่แค่ว่าถ้าเป็นคนที่ทำหัวคิวเล็กตั้งแต่แรกนะครับอันนี้ถึงจะเปลี่ยนบ่อยมากกว่าเดิมเยอะเลยนะครับเพราะงั้นข้อแตกต่างของ2ตัวนี้มีเท่านี้นะครับแต่ถ้าแนะนำได้นะครับแนะนำก็คือให้ใช้ตัวทอมจะดีกว่านะครับถ้าเทียบมูลค่าในการใช้งานจริงๆผมว่าทอมคุ้มค่ากว่านะครับแล้วก็เวลาเล่นเข้าเบรกหรือเวลาอะไรมันจะไม่หงุดหงิดตรงที่มันแป๊กง่ายนั่นเองนะครับผมสำหรับเรื่องชอล์กนะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม ยกตัวอย่างมาเปรียบเทียบให้ดูนะครับสำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
หากท่านสนใจสินค้าสนุกเกอร์ หัวคิว ไม้คิว และอุปกรณ์ต่างๆ ทุกชนิด สามารถติดต่อสั่งซื้อได้ที่ LINE balltrp หรือสแกน QR Code ตามนี้ได้เลยจ้า